ดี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 ครับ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  ทุกคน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  สำหรับวันนี้ ใครที่อยากเกมเล่นเกมนี้ พูด คือ ขายของ simulator นะ ถ้าคุณพูดว่าเกมขายของ simulator ผมจะทำบั๊กให้ นี่ นี่ นี่นะ บ้านสวยๆ โอ้ไม่สวยๆหลังบ้าน เตะถังขยะเข้าไปแล้ว แกไม่ได้เป็นลม ได้เสียงยายอยู่เมื่อกี้ โอเค เมื่อกี้ไม่ต้องสู้สู้สู้ จะรับของเหลือ แบบนั้น โอ้เซ ยานี่คืออะไรวะ คืออะไรวะ คนมันคืออะไรคืออะไร มันดีเหรอ จะเป็นเอกหรือเปล่า อะไรวะ จะเป็นน้ำอ้วยหรือเปล่า น้ำอ้วยหรือเปล่า มันคืออะไรวะ นูเทลล่า โอ้นูเทลล่า โอ้น่าสงสารจังเลย โอ้ไม่น่าสงสารแล้ว จะมาซื้อของกันนะครับ ซื้อของกัน ใช่ทุกคนซื้อของ7 อัน วันที่เราไปกินข้าวนะ โอเค ว้าวอีกแล้วเหรอ ว้าวเข้ามาแล้วเอ้ยโอ้โหหาคนแหลกเลย อุ้ยแล้วอะไรเนี่ยโอ้ยุงก็มา เห็นแล้วดูดิดูกล่องโอ้โหตัวโคตรแหลกเลยโอ้โห โคตรแหลกเลย โคตรแหลกเลย โอ้เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมาโหลดใหม่ดีกว่าไหม ตอนนี้เจ็บมากเจ็บ ตัวจุกะเนี่ยโอ้ โอ้จัดของก่อนจัดของ ขนมปัง โอเคโอเค ร้านเราก็จะมีขนมปัง ขนมปังใครอยากมาซื้อของ ร้านผมก็บอกได้นะครับ มีแต่ขนมปังโอเคนะครับ ใครอยากซื้อ มาได้เลยผม ขายขนมปัง แล้วก็ขนมปัง แล้วเมื่อไหร่จะทำไอ้บั๊กนี่ออกไปวะ โอ้ข้างหน้ามีเต็มเลยขนมปังขนมปัง เรียงรายแต่ก็ไม่เก็บหรอกขี้เกียจ โอ้ยหาโคตรแหลกๆ <coughs> ไป นี่เป็นลูกค้ามาดีกว่า ลูกค้ามาเลยครับครับ <laughs> Come on come on come on baby come on come on โอ้ลูกค้าครับ สวัสดีครับ โอ้ไม่สนใจเลย ไป นั่งโคตรแหลกเลย โอ้โหแล้วดูดิ เราจะซื้อของ น้ำก็มีให้ซื้อนะครับเนี่ยคุณไม่ซื้อน้ำหรอก็เนี่ยโอ้ผมอุตส่าห์ซื้อน้ำมาเลยเนี่ย โอ้ เสียงโคตรดังเลย เฮ้ยเพลงติดลิขสิทธิ์ เพลงติดลิขสิทธิ์หรือเปล่าครับ โอ้โหติดลิขสิทธิ์ ว้าวเราเป็นคนเดียวกันแล้วแล้ว แล้ว โอเคไปเอาไว้ข้างบนไป อุ้ยมีคนซื้อวิลล่าด้วยป่ะ โอ้โหโคตรแหลกเลย 15.5 โอเค พรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะแบบ reset เกมหมดเลย ให้เกมแบบไม่มีอะไรเลยตังก็หาย ทุกอย่างหายหมดเลย แหลกขนาดนี้ไม่เอาหรอก หายหมดนะครับ โอ้ยมีคนซื้อไข่ว่ะ ไข่เป็นไงครับจืดชืดมากเลยครับ โอ้จืดชืดหรอครับเนี่ยผมลงมาซื้อกันแล้วกันนะโอ้ ขาดทุน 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 ขาดทุน5 บาท โอ้โหขายดีว่ะนูเทลล่า ขายดีโอ้ reset เกมต้อง reset เกม โอ้เอาคุณเอาไปแค่นี้ได้ไหมล่ะ จ่ายเงิน คุณพนักงานรอ ว้าย ขาดทุนอีกแล้ว ให้ตังค์ไปเท่าไหร่นะไม่เอาคืนดูด้วย โอ้เดี๋ยว reset เกมในตอนนี้ โอเคตังค์ทุกอย่างที่จะไปอยู่ที่ร้านแล้ว ผมซื้อแต่ขนมปังใครอยากมาซื้อร้านผมก็ซื้อได้นะครับ ร้านผมแต่จะมีแต่ขนมปัง เอาไว้คลิปหน้า ผมจะซื้อขนมปัง โอเคไหมครับโอเคเนาะ โอเคนะ โอ้เราขาดทุนย่อยยับโอ้ my god เดี๋ยวผมไป reset ใหม่นะครับวันนี้ก็ดูการ์ตูนดีกว่า โอ้ my god โอ้ my god มาแล้ว ความแหลกมันทำให้หยุดไม่ได้ โอ้ย โอ้ลูกค้ายังแหลก โอ้ยนมมันเดียวเลยนะ โอ้775โอ้ my god มันมีโอซัน โอเค ตัวอะไรแล้วเฮ้ย โอ้พูดผิดนะครับพูดผิด เกมสั้น99 นาที โอเค วันสุดท้ายที่จะได้เจอกัน เกม <laughs> จากใจของเจ้าก็ไปซื้อเอาเองสิ ว้า โอ้ my god โอ้โหแต่ตอนนี้เหล็กเทียบเลื่อนไม่ได้เลย เออเสียซื้อน้ำอะไรได้ไหม ฮ่าฮ่าฮ่า วันสุดท้ายที่เราจะได้เจอกัน แล้วก็วันสุดท้ายที่จะเกลียดมึงด้วย 1,000 เซมซีเนี่ยโอ้ มีตองมูสูทำเพื่ออะไร โอ้20%อะไรก็ไม่รู้ มันจะมีอะไรก็ไม่รู้ให้ สำหรับคลิปนี้แน่นอน เสียมซีเสียมซี ผมจะมาวาง <laughs> ผมจะมาวาง นี่ ครั้งสุดท้าย ว้า ไม่ เห็น ตุ่มโอ้เล่นโคตรสนุกเลยเล่นโคตรสนุกเลย เล่นบ้าของใส่ขยะกันไหม ทุกคนเล่นบ้าของใส่ขยะกันไหมแมวดีกว่า ว้าวโคตรสนุกเลยของเสียหาย ของเสียหายนะครับ บุ้มบุ้ม บุ้มบุ้มบุ้ม เฮ้ย โอ้จะเป็นครั้งสุดท้าย เสียใจมาก เสียใจ มากเลยรู้ไหม เป็นปลาของเล่น มันชนกันได้ไหมเนี่ย ว้าว หยิบได้ไหมเนี่ยโอ้โหอยู่ใกล้แค่นี้หยิบไม่ได้โอ้ เก็บสั้น10 นาทีเลยนะครับเนี่ย จะเล่นไม่สั้นดีกว่า เกมกลางๆมาวางของกัน สุดท้าย มาเลยตู้แช่นะ ตู้แช่แล้วอ่ะ ตู้แช่รู้ไหมเนี่ยโอ้ โคตรเท่เลยเรามาวางใกล้ๆวางตรงนี้ดีกว่า ข้าจะได้แบบมาซื้อน้ำเลย ลูกค้าจะเดินมา ซื้อไหมโอ้หน้าสวยมาก รู้ไหมเนี่ย ถ้ามาซื้อเขา โอ้ว้าววางได้งูอ่ะ อะไรอย่างนี้เหรอ เพื่อนคนนุเทลล่า หยิบน้ำอะไร น้ำมันนี้ ครับ ครับ กุย <laughs> เฮ้ยอะไรตกอะครับ คลิปนี้จบแล้ว บายบาย